ซอยเมดซอยข่อยแน่
มาช่วยแล้ว วันนี้มีปุ๋ยสูตรเจ๋ง เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นมาบอกแล้งอย่างไรก็ไม่กลัว มีปุ๋ยเติมพลังนานถึง 9 เดือน มีงานวิจัย RDI ยืนยัน
โอ้ my god สุดยอดมาก ว้าว
ประหยัดเงินประหยัดแรงงาน ใช้ได้ทั้งดินเหนียวและดินทราย อยากรู้แล้วล่ะสิ เชิญฟังเลยครับ
ให้คนไทยได้ใช้ปุ๋ยคุณภาพสูง เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นปุ๋ย CRF ของเราสามารถควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหาร แค่เพียงฝังปุ๋ยพร้อมการปลูกอ้อยทำให้อ้อยได้ธาตุอาหารครบ อ้อยเติบโต อึดทน ข้ามแล้งได้อย่างสบายสบาย เพราะปุ๋ยเคลือบด้วยเรซินอุณหภูมิในดินจะควบคุมการละลายของปุ๋ยอย่างช้าๆ ทำให้ค่อยๆ ปล่อยธาตุอาหาร ให้อ้อยได้รับธาตุอาหารตามช่วงอายุการเติบโต สูตรพิเศษนี้ประหยัดกว่า และยังประหยัดค่าแรงงานใส่ปุ๋ยรอบสองลดความเสี่ยงปัญหาเข้าใส่ปุ๋ยไม่ได้ในหน้าฝน ให้ประกันพร้อมกับปุ๋ยสูตรพิเศษนี้
ซื้อปุ๋ยฟรีประกันได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 15 มีนาคม 2565 รายละเอียดติดต่อตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ใกล้บ้าน
โอ้ฟรีกรมธรรม์ประกันด้วย
ผลผลิตล้นหลาม พลังแปะทุกถุง ปุ๋ยซอยเมดใหม่ ใช้ครั้งเดียว